วันนี้จะพามาดู 411 ตัดหญ้าแบบโคตรรกอะ มีทั้งหญ้าส่วนมากจะเป็นหญ้าหนาๆ หญ้าหนาแล้วก็ลำใหญ่ด้วย แรงเครื่องเนี่ยไม่มีตกครับ ข้อดีของ 411 ก็ตรงนี้แหละ ขุมพละกำลังมันเนี่ยเยอะ เวลาตัดเนี่ย แรงไม่มีตก อัตราเร่งดี อัตราเร่งเนี่ย ว่าแต่กดคันเร่งนะ รอบมาทันที ไม่รอรอบ ใครที่ตัดหญ้าหนาๆแล้วก็ลำใหญ่ๆ เราต้องรับใบตัดให้มันคมหน่อย เพราะว่ามันจะได้ไม่เปลืองน้ำมัน บางคน บอกว่าเครื่องเนี่ยเปลืองน้ำมัน ที่ไหนได้ ใบมันไม่เข้า พอใบไม่เข้าปุ๊บเราเร่งเบาๆมันไม่เข้าแล้วทีนี้เราต้องเร่งแรง เร่งแรงช่วยเอาแรงเข้าช่วย มันถึงจะตัดได้ มันจะกินกำลังเครื่องกิน น้ำมันด้วย ส่วนมากเนี่ยกินน้ำมัน ส่วนกับพละกำลังมันเนี่ยไม่มีตกหรอก แต่ว่า เจอหนาๆ และลำใหญ่ๆ บางที มันตัดไม่ขาดอะเนาะ บางทีมันก็พัน เข้ามาพันใบ ก็อาจทำให้การตัดเนี่ยมันไม่ราบรื่นอะถ้าใครจะเอาเครื่อง4จังหวะมาให้ผมโยนทิ้งอย่างเดียว เพราะว่าอัตราการเร่งมันรอบมันไม่จัดเหมือนกับเครื่อง2จังหวะเนาะ2จังหวะเนี่ยว่าแต่เร่งครับ รอบมาทันที โดยเฉพาะไอตัว411ที่ผมใช้อยู่เนี่ย ตัดฝนก็กำลังจะมา โอ้ วันนี้ไม่รู้เป็นอะไรเนาะ หญ้าก็รก ฝนก็ไล่ครับเราต้องเร่งตัดนะ ใบมันไม่ค่อยคมเท่าไหร่ครับ ใบมันแบบ มันเสียรูปเสียทรงแล้ว มันอาการมีอาการสั่นด้วยครับ เนื่องจากใบมันผมตัดไปโดน ไม้ค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงครับ ก็น่าจะมีสัก โอ้ เท่าฝาขวด น้ำอัดลมอะ บางทีบางตัวก็ใหญ่กว่าฝาขวดน้ำอัดลมเนาะ บางทีผมเอาไปตัดต้นไม้อะเอาใบแบนๆเนี่ยนะ ต้นที่มันไม่ใหญ่มาก เท่ากับหน้าแข้งของเราเนี่ย ผมก็เอาตัดเลยนะ ก็เลยทำให้ใบมันเละหมด ตอนนี้เดี๋ยว ตัดไปอีกแป๊บหนึ่งก่อนเดี๋ยวจะเอาไปทำใหม่ เพราะว่าโอ้ตัดลำบากมากเราต้องเร่งเครื่องช่วยครับ มันกินน้ำมันนะถ้าเป็นแบบนี้ เพราะว่าใบมันไม่เข้าเนี่ย เราต้องเร่งช่วยอะ ไม่เข้าแบบโอ้ เร่งเบาๆเนี่ยไม่ได้แล้วต้องเร่งแรง เดี๋ยวเปลืองน้ำมันเลยทีนี้ หญ้าหนาๆนะครับ รับประกัน 411 เนี่ยเอาอยู่ครับ ถ้าใครที่ต้องการรอบจัดๆ การใช้งานถามว่าทนไหม เครื่องนี้ผมเอาตัวเก่ามาซ่อมนะ มันเป็นเครื่องเก่าที่เขาไม่ใช้เขาทิ้งไปแล้ว ตั้งแต่ตอนทำของเก่า ก็เลยเก็บมา เอามาซ่อมครับ ซ่อมแบบรีบิวทั้งใหม่อ่ะ ใหม่ทั้งหมดเลยเนาะ ก็จะมีพวกตัวเครื่องนะครับ ชุดลูกสูบแหวน เสื้อสูบ พวกซีล พวกคาร์บูเรเตอร์ แล้วก็แผ่นเลสนะครับ ทำใหม่หมด ตอนนี้ก็ใช้งานมา 2 ปีนะครับ ก็ยังไม่มีปัญหา มีปัญหาแต่อาการก็เป็นตัดไปแล้วเร่งมันวอดอะเนาะ ตัดไปเร่งมันวอด ก็ใช้งานมา 1 ปีครับ หลังจากที่ทำมันถึงมีอาการวอด ก็เนื่องจากตัวก๊อกน้ำมันเนี่ย มันจะมีไส้กรองสิ่งสกปรกอยู่ตรงนั้น บริเวณก๊อกน้ำมัน มันตันครับ เศษหญ้าครับ มันเล็ดลอดผ่านเข้าไป เข้าไปตันกรอง เข้าไปตันกรองน้ำมันเนาะ ก็ทำให้มันเร่งวอด ก็เลยเอามาล้าง ถอดก๊อกน้ำมันออกมาล้าง ตอนนี้ก็ใช้งานได้ปกติครับ ไม่มีปัญหา ก็ไม่ค่อยจุกจิกครับเครื่องรุ่นนี้ โอ้ ไม่ไหว เดี๋ยวเห็นไหม เนี่ยครับ ผมตัดไป โอ้ย ตัดไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะ ต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยผมซะเอาหมดเลยเนาะ หลังจากไปเจียมาเรียบร้อย ฝนก็ตกครับ โอ้ ตัดหญ้าตากฝนอีกแล้วทีเนี้ย มันเหลืออีกนิดเดียวเนี่ยก็จะเสร็จ ฝนก็มาตกใส่เนาะ โทรศัพท์ก็เอาร่มมากางเนาะ ร่มก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ โทรศัพท์ก็ตกน้ำไปทีนึงนะครับ เนื่องจากร่มมันหักเนาะ พอร่มหักเสร็จปุ๊บเนี่ย โดยที่ลมแล้วก็น้ำฝนนะครับ มันหนัก ขาตั้งกล้องก็ล้มไปด้วยเนาะ โอ้ ตัดหญ้าตากฝนเลย สังเกตรอบที่ผมเร่งนะ ผมจะเร่งรอบสูงตลอดเลยนะ เพราะว่าหญ้ามันหนา ชอบตรงนี้เลยครับ เวลาเราเร่งเนี่ย รอบสูงๆเนี่ย โอ้ย รอบจัดจ้านมาก เร่งกดทีนึงเนี่ย โอ้ ปื๊ดปาด ความแรงไม่ต้องพูดถึงครับ เป็นขวัญใจเลยก็ว่าได้อะ รุ่นนี้ ทิ้งไม่ได้ เมื่อก่อนผมใช้ตัว 328 อายุการใช้งานมันก็ โอ้ มันเหนื่อยแล้วเนาะ ก็ได้ปลดประจำการไป ก็เอา 411 ขึ้นมาแทนนะครับ